ทุกคนนี่ นะครับ Momotea จ้ะเดี๋ยวเราจะเดินออกจากตรงนี้จะได้พาชมบรรยากาศเมืองสองแคว แล้วเรา take away ไปด้วยจากทุกคนจ๋านี่ฮะอันนี้จะเป็นชาไทยค่ะ signature อีกอันหนึ่ง
ชาพี
อันนี้เป็นชาพีชชาพีชด้วยอันนี้ take away นี่เดี๋ยวหิ้วไปจากทุกคนอร่อยมากเรามัวแต่ขยันถ่ายดูสิทุกคนจ๋า อร่อยเวอร์ค่ะ อืม โคตรมีความสุขเลยทุกคนจ๋า ฟ้าดินส่งให้เรามาเจออะไรที่ดีๆแบบนี้ฮะทุกคนจะพลาดได้ไงเราต้องบอกต่อ ต่อไปนี้เวลาใครมาเมืองพิษณุโลกมาเยือนหัวเมืองเหนือทุกคนพิษณุโลกนี่จะเป็นกึ่งกลางระหว่างจะไปเชียงใหม่กับกรุงเทพไง นะฮะก็ต้องแวะมา Momotea ทุกคนมาไหว้พระวัดใหญ่เป็นพระพุทธรูปนะฮะที่สวยที่สุดนะฮะพุทธชินราชนั่นแหละทุกคนจากตรงนี้เองเดินออกไปไม่ไกลอะ แต่บางคนไม่ชอบเดินไงเขาก็ต้องขับรถมาเมื่อกี้เราเห็นรถสวยมากทำไมพิษณุโลกมีแต่รถสวยๆอ้ายนี่ไงรถสวยทุกคนนี่ นึกว่าไปแล้วทุกคนจ๋า สวยมากเลยทุกคนตรงนี้จะเป็นวัดอรัญญิกค่ะเห็นไหม วัดอรัญญิกสวยมากเลยรถดูสิ นี่วัดอรัญญิกอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมขับรถมาสุดถนนพญาเสือเห็นต้นอะไรเนี้ยเขาเรียกต้นอะไรก็ไม่รู้ทุกคน นะฮะ เป็นวัดแบบโบราณสมัยพุ่มทรงข้าวบินสมัยสุโขทัยแล้วก็ร้าน Momotea อยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมขับรถมา ใครจะปั่นจักรยานหรือเดินมาชมเมืองมาก็ได้วัดใหญ่ก็ข้ามฝั่งไปตรงนั้นทางรถไฟไงถ้าเลี้ยวขวาก็วัดธรรมจักรซึ่งจะเป็นมีพระพุทธรูปธรรมจักรเจ็ดร้อยปีทุกคนจ๋า Momotea อยู่ตรงนี้ทุกคนจ๋า รออยู่รอเสิร์ฟชาวโลกทุกคนอยู่นะจ๊ะ โอ้โหดูสิหน้าตาทุกคนนี่เวลาใครเข้ามามีแต่เมนูปังๆหน้าตาดีตรงปกมากมีไหมประเภทที่แบบเอาทุกอย่างนี้เลยแล้วเขาจะกินไหวไหมเนี่ย
<laughs> ยังไม่มีนะคะ
โอ้มันน่าทานไปหมดเลยเนี่ยโดยนมสดฮอกไกโดขนาดไหนฮะดูสิทุกคนเผือกลาเต้สวยๆชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวชาบ๊วยนะอลังการและราคาก็จับต้องได้นะจ๊ะนี่ คุณภาพมาก แล้วก็มาเช็คอินที่นี่จะรับปากกาเจลไปนะฮะทุกคน อันนี้ก็อ่า โอเคมาเดี๋ยวเราเดินค่อยๆเดินออกไปทุกคน เนี่ยทุกคนเสียดายจังเลยไม่ได้ไปพาไปวัดอรัญญิกอยากให้ทุกคนไปด้วยตัวเองไงเข้าใจไหมแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปข้างหน้าก็จะเป็นวัดเจดีย์ยอดทองทุกคนจ๋า วัดเจดีย์ยอดทองเลี้ยวซ้ายหน่อยแล้วกันเนาะถ้าตรงไปก็ถนนธรรมบูชาก็ไปแถวแถววัดใหญ่ได้อะไปวัดเจดีย์ยอดทองสักหน่อยทุกคนจ๋าอุ้ยมีต้นหม่อนด้วยเหรอเนี่ย โอ้ยชาหม่อนเออที่นี่น่าจะมีชาหม่อนเหมือนกันเนาะ Momotea เนาะแต่เขามีชาพีชนะทุกคนจ๋า ชาพีชชาแอปเปิ้ลเนาะ อยู่ต้นมะเหมี่ยวสิลูก นี่หาเจดีย์ยอดทองพุ่มทรงข้าวบินเจ็ดร้อยปีนะครับ มีกล้วยด้วยทุกคนดูสิ เห็นไหมไม่ไกลจากร้าน Momotea มีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับทางวัฒนธรรมนี่วัดเจดีย์ยอดทอง จำได้ว่าหมาวัดนี้เขาจะชอบเห่าฮะ ทุกคน มาดูกันนะฮะว่า เจดีย์ยอดทองเป็นยังไง นี่จ้ะทุกคน ธรรมชาติสวยมากทุกคนจ้ะ นี่หอกลองครับทุกคน หอกลอง อุ๊ย กล้วยไม้สวยทุกคนดูสิพร้อมออกดอก นี่จ้าเราเลี้ยวออกมาจากถนนพญาเสือก็จะเจอถนนธรรมบูชาเห็นไหมเนี่ยเนี่ย ขี่มาเลี้ยวซ้ายมาก็จะเจอสะพานสูงทุกคนจ๋า แล้วก็นี่คือสัญลักษณ์ของ ห้างเก่าแก่ก็คือท็อปแลนด์ทุกคนจ๋า ก็สามารถจะไปวัดใหญ่ก็ไม่ไกลละ วัดนางพญา วัดราชบูรณะสามวัดแล้วก็แม่น้ำน่านสะพานนเรศวรก็อยู่ตรงนั้นเนี่ยฮะนี่เห็นไหมนั่นน่ะ วัดพระศรีวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเห็นไหมตรงนั้นเองประมาณไปเป็นยี่สิบเมตรเห็นกำแพงไหมเมื่อกี้อ่ะนะครับ ดอกไม้ประจำจังหวัดพิษณุโลกคือดอกอะไรเดี๋ยวมาเฉลยกัน นะครับ สัตว์ประจำจังหวัดสัตว์น้ำอะไรทุกคนทราบไหม อ่าเรามาลุ้นกันอย่างถ้าเกิดเชียงใหม่ก็ต้องดอกทองกวาวลำปางก็ทองกวาวใช้แบบเดียวกันเลย นะครับ เห็นไหมสัญลักษณ์สะพานสูงแสดงว่าใกล้ถึงรถไฟแล้วรถไฟจะต้องลอดค่ะ ลอดสะพานนี้แต่ถ้าเลี้ยวซ้ายไปทาง สะพานสูงใช่ไหมก็ไปถนนมิตรภาพไปโรงแรมพูนทรัพย์ก็ได้หรือใกล้ๆนี้ไปโรงแรมไพลินนะฮะโรงแรมไพลินก็นอนเลิศสบาย นะฮะเลี้ยวขวาก็ไปวัดใหญ่ได้ ข้ามสะพานนเรศวรไปอีกฝั่งหนึ่งข้ามแม่น้ำน่านสะพาน ข้ามแม่น้ำน่านก็จะมี มีที่ไหนบ้าง สะพานนเรศวรเอกาทศรสสะพานสุพรรณกัลยาใช่ไหมข้ามแม่น้ำมังกร ดราก้อนรีเวอร์ทุกคนจ๋านี่เรากำลังลอดนะลอดสะพานสูงจ้ะทุกคนจ๋า ตรงไปก็จะเป็นรถไฟค่ะ นี่ครับทุกคนบรรยากาศดีมากที่พักน่ารักมาก